สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้เรามาวัดท่าไม้นะคะทุกคน คือมาไหว้พระ ตรงนี้เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักโดย เพชรมินจินดานะคะทุกคน คือสวยมาก วัดท่าไม้นะทุกคน ถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ข้างในคือ สวยมากอะทุกคน นี่ค่ะ ข้างในคือแบบ ดีมากอะ สวย มาก เคารพบูชามากทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือข้างในนะคะทุกคน นี่จ้า อันนี้คือข้างในนะคะ คือสวยจริงๆ สวยมากๆ เนี่ยทุกคน คือสวยมาก เนี่ยทุกคน เราถ่ายข้างในให้ดูนะทุกคน คือเลิศมาก สวยจริงๆ ทุกคนสามารถมาเคารพบูชาได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เราถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยซูมให้ดูนะ คือสวยจริง สวยมาก ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็สามารถมาขอเคารพบูชา ขอแก้วแหวนเงินทองได้นะทุกคน ให้ร่ำๆรวยๆได้นะทุกคน นี่ค่ะ เทพ นี่ค่ะทุกคน คือสวยจริงๆ ด้านบาปแห่งชายหญิง นี่ค่ะทุกคน เราพาเดินดูนะคะ คือสวยจริงๆนะคะทุกคน เราสามารถมาเที่ยวหรือมาเคารพบูชาได้เลยนะคะทุกคน พิกัดก็คือวัดท่าไม้นะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือข้างในนะคะ นี่คือข้างในนะคะทุกคน คือสวยมาก นี่ค่ะ เราพาเดินชมนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นคือร่วมบุญนะคะ ผ้าไพรจีวร ถวายพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะทุกคน สามารถขอพรได้นะคะทุกคน ขออะไรก็ได้สิ่งที่เราใจเราปรารถนานะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้สวยมาก สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์วนไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ